กราบเรียนท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพกระผมสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะ สมาชิกรัฐสภา กระผมขออนุญาต แปรยติในมาตราเจ็ด วรรคห้า มาตราเจ็ดโดยรวมนั้นเป็นเรื่อง การขออนุญาตด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ในวรรคห้าที่ผมขอแปรยตินี้ เป็นการ ยกเว้น ไม่ให้ใช้บังคับ เกี่ยวกับเรื่องกิจการเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นการสมรสการหย่า การรับบุญธรรม ในเบื้องต้นผมอยากถามกรรมาธิการว่า เรื่องเฉพาะตัวอย่างเช่นการสมรสการหย่าการรับบุตรบุญธรรมนี้ น่าจะรวมถึงเรื่องการจัดการมรดกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องลักษณะในทำนองเดียวกัน เหตุใด กรรมาธิการจึงไม่ได้ เห็นชอบกับสิ่งที่ผม ได้เสนอ ว่าควรจะมีคำว่าการจัดการมรดก อยู่ใน การไม่ใช้บังคับในวรรคห้านี้ด้วยในเบื้องต้นขออนุญาตตั้งเป็นคำถามก่อนครับท่านประธานครับ